ก็มีการเจอกันอีกครั้งนะคะ บอกว่า สิบห้า ปีแล้วนะคะที่ได้โตมาด้วยกัน ความน่ารักสดใสไม่มีเปลี่ยนค่ะ เป็นอีกหนึ่งอดีตเกิร์ลกรุ๊ปขวัญใจของใครหลายคนในยุคนี้เลยนะคะสำหรับเฟย์ ฟางแก้วค่ะ นักร้องสาวที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะออกเพลงมากี่เพลงนะคะ ก็ทำเอาคนฟังจำติดหู และร้องได้อยู่เสมอ ถึงแม้ตอนนี้ค่ะทั้งสามคนจะแยกย้ายไปทำตามความฝันของตัวเองกันหมดแล้ว แต่หากมีเวลาว่างตรงกันเมื่อไหร่ ก็มักจะนัดรวมตัวให้หายคิดถึงอยู่เสมอ ล่าสุดค่ะ เฟย์ ฟางแก้วก็ได้บังเอิญเจอกันที่ลอนดอน ประเทศอังกฤษ จึงได้ถ่ายรูปภาพมาฝากแฟนๆ โดยทางด้านแก้วจริญญาค่ะ ก็ได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า สิบห้า ปีแล้วจ้า อยู่ไทยไม่เจอ เจอลอนดอน รัก ส่วนทางด้านเฟย์นะคะ พรปวีก็ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า อยู่ด้วยกันมาครึ่งชีวิตพอดีเลยนะปีนี้บวกเลขกันเอาเอง เจอกันไกล และเจอกันแบบ สิบห้า นาที คนหนึ่งมา คนหนึ่งกลับ love love งานนี้นะคะ แฟนๆต่างๆ ก็เข้ามากระหน่ำไลค์ให้อย่างรัวๆ และต่างก็คอมเมนต์บอกคิดถึงการรวมตัวของเฟย์ ฟางแก้ว ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปอีกกี่ปีนะคะ แต่เชื่อเลยว่าทั้งความสดใสและความน่ารักของสามสาวนี้ไม่มีทางลดน้อยลงอย่างแน่นอนค่ะ